สวัสดีครับบ่าวแอร์ลูกน้ำโขงกำลังสิเดินทางกลับพี่น้องเก็บของเก็บ คอนมายังเรียบร้อยแล้วครับผม สิได้เดินทางกลับทางเมืองเลยเฮาเนาะพี่น้องเนาะ แม่น้องไผ่ก็ไปอยู่หน้าพี่น้อง ไป คอนฟืนเนาะบ้านเฮาเอิ้นคอนฟืนเนาะครับเนาะ โอ้คือมืดแท้พี่น้อง โอ้ตาไล่บ่พี่น้องนี่ บ้านพ่อใหญ่รุ่นพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวแอร์ก็จะเดินทางกลับอันนี้รถลูกสาวพี่น้อง เพิ่นจะเข้าเวรเพิ่น เที่ยงคืนนี่แหละเพิ่นออกมากินข้าวกับพ่อ แล้วก็ให้ ซ่องโศกซ่องลาบเพิ่น นะครับเนาะ เอาจังไดก็ขอบคุณลูกเต้า สุผู้สุคนนั่นแหละครับเนาะ โอ้คือแดดแห้งนะพี่น้อง สงสารเขียวหน่อยเดินทางแท้ ไอ้บ่อีหล่าเฮา สู้อยู่นะเนาะ บ่มีปัญหานะเนาะอีหล่าเนาะเอาสู้กันครับผมคู่ชีวิต เรากันได้ ไปพี่น้องเดินทางกัน เอาพี่น้องออกจากบ้านน้องน้อยแล้วก็สู่ถนนทางดำเนาะครับผม เส้นทางยาวไกลพี่น้องสฮอดเมืองเลยเฮา ได้มันแก้วไปฝากพี่น้องเฮาแล้วครับเอามีเงินร้อยบ่ละบาทนี่ เงินร้อยอยู่ไสเนาะสามมัดร้อยซั่นว่าพี่น้อง
ครับ
ขายดีบ่
แถมมัดหนึ่งอยู่ครับ
แถมอยู่บ่
ครับแถมมัดหนึ่ง
บ่โอ้เพิ่นว่าแถมมัดหนึ่ง
ครับ สามมัดร้อยแถมมัดหนึ่ง
เอาพี่น้องเอาไปย่ำสลัดใส่ปีใหม่พี่น้อง นี่ขายดีอยู่บ่ช่วงนี้
ครับก็พอได้ขายอยู่ครับเทศกาล
ของฝากพี่น้องเอ้ย ซีนงามๆบ่ได้ดอกได้มันแก้ว มันเผาเนาะภาษาให้เลยในเอิ้นมันเผาเนาะพี่น้องเอาไป ย่ำ สลัด พี่น้องใส่กับบรรยากาศปีใหม่เฮาเนาะครับย่ำสลัด นี่บ่าวแอก็สิมุ่งหน้า พอข้าว่าอีก10 กิโลว่าซั่นว่าฮอดโกสุมเนาะครับเนาะ โกสุมก็สิออกพุ่นละแถวท่าพระขอนแก่นพี่น้อง ไปออกแถวโรงเบียร์เนาะ โรงนม โรงเบียร์แล้วก็พุ่นละครับรอบเมือง ผ่านกสิผ่าน บ้านฝางหนองเรือนะครับเนาะ ตอนนี้ฮอดซุ่มแพพี่น้องเพราะว่า รถก็ติดเนาะพี่น้องเนาะก็บ่ปานใด เรื่องความเร็วก็ไล่ๆกันเนาะพี่น้องเนาะบ่ถึงกับว่านั่นรถเยอะพี่น้องเนาะครับเนาะ อันนี้ก็4 โมงพี่น้องนี่ก็4 โมง พอดีเลย ก็อีก100 กว่าโลเนาะครับเนาะถึง บ้านบ่าวแอนี่ก็น่าสิประมาณ170นะครับเนาะจากชุมแพไป ถึงบ้านบ่าวแอไปก็ใช้เวลาก็ประมาณ2 ชั่วโมงครึ่งพี่น้องเนาะ แต่ว่าถ้าบ่ค่ำบ่มืดก็เวลาก็เพิ่มขึ้นครับเพราะว่าแล่นได้เรื่อยๆเนาะครับเนาะพี่น้องเขาก็เดินทางกลับบ้าน เปิดไฟหรี่แล้วครับฮอด ตัวจังหวัดเลยแล้วพี่น้องแต่ว่าที่เลี้ยวขวาไปนี่ ขวามือไปนี่สิไปอำเภอเชียงคานเนาะครับขึ้นไปด้านซ้ายทางนี้สิไป อันพระธาตุศรีสองลักเนาะพี่น้องเนาะหรือด้านซ้ายภูเรือแล้วก็ขึ้นไปพุละครับฮอดเพชรบูรณ์ นครไทยพุ่นละพิษโลกนครไทยไปพุ่นละครับเส้นนั้น พอดีละครับถึงบ้านถึงซองก็จะได้ เห็นไอ้เหมียวบ่พี่น้องไปฮอดแล้วมา อ๋อมาพี่ก็เดือนแกมเดือนงายฮอดบ้านฮอดซองแล้วเด้อพี่น้องป้องไป เขียวน้อยก็เล่นจังเลยครับพี่น้องพัก สองเทือนเนาะพี่น้องเนาะพักเพิ่น พอย่านน้ำเดือดน้ำฮ้อนฮอดแล้วเหมียวเอ้ยเหมียว ได้ซื้ออัน ขนมให้เพิ่นอยู่ครับน้องเหมียวแต่ว่าเพิ่นบ่เห็นอยู่ครับแต่ว่าไปทางใด บ่แอบเปิดไฟก่อนพี่น้อง เหมียวเอ้ยเหมียวบ่เห็นพี่น้อง อุ้ย คุณนะพี่น้องตั้งแต่อัน <laughs> ได้จักโตในละเบิ่งก่อนพี่น้องไก่ เหลือ4 โต โอ้ได้หลายโตอยู่ตัวพี่น้อง นี่ตั้งแต่ฟักอยู่บ่าวแอไปพี่น้องบ่เองปรุงเองเลย1 2 3 4 8 ตัวพี่น้อง โอ้เป็นไงพ่ออยู่ ยังได้กินให้ลูกกินนะลูกหาเคี้ยน้ำปลายางนี่บ่ลูก เอานอนพักผ่อนได้วันนี้ได้หล่าได้พ่อกลับมาแล้ว เร็วๆเลย เร็วเลยขึ้นเลยโอ้ยคิดถึงกันไหมลูกฮะ มาแล้วพี่น้องมาแล้วเอื้อนนะหูดำเบิดเลย ฮะไปบูไหนมาลูกฮะ หนูไปบูไหนมาโอ้ย ฮะ พ่อซื้อมาให้แล้วเนี่ยฮะของขวัญปีใหม่ลูก ของขวัญปีใหม่ อันนี้หมดได้ยัง โอ้ยอันนี้ก็ไม่มีใครให้เลยเดี๋ยวพ่อให้กินนี่อันนี้ก็มีเลยเหลือเยอะแยะเลย โอ้ย คิดถึงพ่อไหม เอาเต็มที่เลย หนูเต็มที่เลย หนูเต็มที่เลยมาแล้วพี่น้อง <laughs> มาแล้วตีทีที่เนี่ยฮะตีทีที่นะฮะตีทีที่เนี่ยหิวไหม คิดถึงพ่อไหม โอ้ยพี่น้องวัน10 กว่ามื้อจักเพิ่นหาอยู่หากินยังไงพี่น้องแต่ว่าเพิ่นก็นักล่าคนนึงเลยพี่น้อง ช่วยเหลือตัวเองพี่น้องพึ่งตัวเองเราคือบ่าวแอนี่แหละชีวิตก็ได้ เอา มีผู้บ่าวมานำบ่ พ่อไม่อยู่มีผู้บ่าวบ่ลูกทำไมเมาอยู่ไหน ฮะ มีผู้บ่าวบ่ ใช่ไหม โอ้เพิ่นบ่ได้สนใจเลยพี่น้องเมาๆอยู่สงสัยเพิ่นมีหมู่พี่น้อง นะครับเนาะเพิ่นบ่กล้าเข้ามา เอาเต็มที่เลยเนี่ยตีทีดิเนี่ยตีทีเอ้ยมันนะตีทีดิตีทีดิ เอาบ่าวแอร์ก็ สบายใจแน่แล้วพี่น้องมื้ออื่นก็สิได้เบิ่งเป็ดเบิ่งไก่เนาะครับเนาะ แล้วก็สิไปลงเบิ่งเรือนี่มันค่ำแล้วพี่น้องไปบ่ได้แล้วจักเป็นจังใดเรือก็ได้โอ้ย กลับมาฮอด <laughs> มาถึงแล้วเด้อพี่น้องบ้านก็ได้ โอ้ยอาบน้ำอาบในกันแว่นอันนี้น้องสาวเอาให้ก็ดีดีพี่น้องมันหยังขับรถกลางคืนก็ได้นี่ครับผมโอ้ แต่ว่า ราคาก็โอเคอยู่เบิ่งแล้วพี่น้องหลายพันอยู่ เราเอาให้ <laughs> ตั้งแต่เราออกรถเดี๋ยวนี้ไปเที่ยวอยู่เพชรบูรณ์ครับผม กับทีมงานอัน แล่นน้ำกันเนาะครับเนาะพวกพี่เจริญเนาะครับเนาะ กับลุงจอยแล้วก็พี่แท่น นะครับเนาะอยู่เพชรบูรณ์อ่ะจังไดก็ มีความสุขกันหลายๆเด้อพี่น้องปองไป เดี๋ยวบ่าวแอร์ขออนุญาตอาบน้ำมามื้ออื่นเช้าค่อยพบพ่อกันไหมครับว่าบ่าวแอร์สิไปจังใดมาจังใดพี่น้อง บ่าวแอร์อาบน้ำก่อนเมื่อยๆเอาพี่น้องวันนี้ก็สิ <coughs> เอาของฝากไปให้น้องมิวเนาะครับเนาะ มาฮอดมาถึงแล้วพี่น้อง อันนี้ก็นี่เลยครับพี่น้อง1 โมงแล้วอากาศยัง ตึมอยู่เรื่องหมอกนะครับเนาะ ฮอดบ้านสวนแล้วพี่น้อง เหมียว เหมียวมาแล้ว มา บ่ค่อยนั่นเลยครับผมบ่ค่อยปากข่างเลยเพิ่นสงได้คิดฮอดกันนี่ก็ไอ้นี่เรียกทรัพย์ไอ้เหมียวเรียกทรัพย์เหมียวเรียกทรัพย์เดี๋ยวพ่อจะซื้ออันกระดิ่งให้เด้อเข้าใจบ่ เพิ่นคิดฮอดอยู่เด้พี่น้องแล่นนำตลอดเลยตื่นมาพี่น้องเคาะประตูก๊อกๆอยู่ บ้านเรือนก็บ่ทันได้ ทำความสะอาดอยู่พี่น้อง มองกันไกลก็บ่ทันได้เอาออก เช้านี้บ้านพี่น้องเป็นไงได้ครับ อากาศ ข้างที่นี่วู้สุดยอดพี่น้อง โอ้สามล้อก็เรียนแต่เช้าเลยพี่น้องนักท่องเที่ยวเพิ่นสิไปสกายวอล์กบ่เหรอ ไปเที่ยวทางใด อ่ะ เหมียวไปก่อนไป บ่าวแอร์ก็สิลงไปเบิ่งเรือพี่น้องเพราะว่า เว้ากับหลานก็ว่าสิเอาขึ้นมื้อนี้ล่ะเรือ เอาขึ้น สิใส่อันบ็อกซี่ยาว่าซั่นว่าหลานว่าสิบ็อกซี่ยาให้ สิเอาไปขึ้นเสาะขี้ซี่กัน เอาของฝากพี่น้องมีแต่มันแก้วนี่แหล้วนี่ บ่าวแอร์ว่าจะมาให้ ทีมงานยำสลัดเนาะครับเนาะเรื่องมันอันนี้ มันแก้วโอ้ยน้ำหมอกแห้งพี่น้องเปียกไปเบิดเอารถ เหมาะเหยาะ <laughs> นี่แหล้วไม่กระบวยอัน อ้อยหนูบ่าวแอร์เอามาได้พี่น้อง <laughs> เพราะว่าพอใหญ่รุ่นเราบ่ค่อยได้ใส่ดอกครับ เพิ่นมีแต่สั่นตอกกัน เอาให้หายหมอกหายหยังจักหน่อยก่อนพี่น้องให้นั่นจักหน่อยก่อนคายหมอกคายหยังเราเบาแอยังค่อยสิ พาพี่น้องไปชมบรรยากาศอัน แม่น้ำโขง จากไปไล่มือเป็นจังไดสถานการณ์เส้นได้พี่น้อง โอ้ยไปพี่น้อง หญ้าก็ขึ้นเขียวจุ่มคุมอยู่บ่ทันได้ปลูกหยังซ้ำ เรือแถวบ่าวแอยกเครื่องออกไว้เรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะก็เลย นั่นแหละครับตามสภาพก็ว่าสิเอาขึ้นมื้อนี้แหละครับยา เพราะว่าได้เสียเวลาแล้วพี่น้องบ่าวแอก็เลยว่าสิอัน ยาเรือเนาะครับเนาะจมอยู่พุ่นพี่น้อง จันก็บ่ทันได้ไปเบิ่งอยู่พี่น้องจักว่าเป็นจังได เคลียร์ทั้งนี้ก่อน ซึ่งตุ่มกุ้งก็จักยั่งบ่ยั่งเด้อพี่น้อง <laughs> อยู่กลางแม่น้ำโขงพุ่นละ มื้อนี้ สุขสันต์วันปีใหม่บ่พี่น้องคือเสียงคึมคำคึมคำแท้ มีความสุขกันทุกหม่องทุกบอนเนาะพี่น้องทุกคน นำบ่าวแอสิเคลียร์ งานนี่ก่อนพี่น้อง ไว้ปลูกมะถั่ว ปลูกผักจากนานพอได้หดพอได้ กินพี่น้อง เสร็จเรียบร้อยพี่น้องก็เลยสิรอให้ตากแดดจักหน่อยก่อนเนาะครับเนาะ จักมือสองมือบ่าวแอค่อยสิมากวดแล้วก็สุมไฟพี่น้อง ไว้ปลูกถั่วปลูกมะเขือหรือปลูกผักจักนานพอได้หด พอได้ปิ้งปลาตำเจียวต้มแกงไปซั่นละพี่น้อง แดดก็เริ่มออกมาแล้วอากาศก็ ดีครับช่วงนี้แต่ว่าดึกๆมาเย็นมากนี่ ทุ่มสองทุ่มนี่โอ้ยหนาวคักพี่น้อง คันตอนเช้ามากก็คร้านลุกเด้ <laughs> เย็นหลายก็ได้นอนห่มผ้าพี่น้องช่วงนี้กุ้งกับบ่าวแอบ่ทันได้ออกไปอยู่ครับผมเดี๋ยวมื้อนี้จะไปเลาะเบิ่งจันอยู่ <laughs> จันก็นอนลงวงเลียงแงงอยู่ครับหลานเพิ่นนั่น ยามมันได้แน่บ่ได้แน่ปลานิ่นว่าซั่นว่าเพิ่นละเพิ่นบ่ได้ห่างไว้ให้ เพิ่นว่ามันห่างยาก <laughs> เพิ่นว่าแล้วบ่าวแอสิไปเลาะใส่ อันจันไว้พร้อมเนาะพี่น้องเนาะหาปลานอกปลานิ่นมันเข้า เพราะว่าลูกหลานเพิ่นก็บ่ค่อยได้เลาะซุมื้อดอกครับเพิ่นก็มีเวียกโดนๆเพิ่นก็ผ่านมาเพิ่นก็ เลาะไปพี่น้องนี่ก็ปลูกเบิดละครับหลานก็ได้ ปลูกผักเขียวๆแม่นเบิดคะน้าบ่พี่น้อง กระเทียมพุ่นถั่วกับมะเขือเพิ่นปลูกทางเทิง พี่น้องเทิงพุ่นเพราะว่าย่านน้ำ ท่วมเนาะครับเนาะหน้าน้ำมา โอ้พูดครับ ไปแล้ว พยายามยังเนาะพี่น้องสงสัยมองบ่ น้ำก็ถือว่ายังสูงอยู่พี่น้อง ก็สูงก็ซ้ำก็บ่ต่ำกว่าจากบ่าวแอไปเนาะ ของบ่าวแอไปช่วงนั้นมันน้ำมันขึ้นมาแล้วก็แห้งไปก็ บ่ลื่น เก่าครับพี่น้องแต่ว่าปีนี้สิได้ป่าบ่ ถ้าน้ำเป็นอย่างซี่พี่น้องเพราะว่าลงมองลงหยังก็ มันก็บ่โอเคปานใดพี่น้อง ถ้าน้ำลดหลายๆนี่ก็พอดีพี่น้องเพราะว่าป่ามานี่ก็โอ้ เป็นตาลงมองอยู่เด้ ลุงคำก็มาซุ่มกันอยู่ครับเมื่อวานเนี่ยมาส่งข่าวว่าได้10กว่าโลอยู่13 14โลอยู่ปลาน้อย ปลามองแล้ว ช่วงไปหาแม่น้องไผ่สันบ่ได้พี่น้องก็ได้ก็สิเฮ็ดสมหรือตากแห้งไปฝาก พี่น้องนะครับเนาะ ไปพี่น้องไปเลาะเบิ่งจัน นะทีมงานเพิ่นก็โทรมาพี่น้องบอกให้คะนำเรือไว้เลยว่าซั่นว่า บ่าวแอก็ไปตัดลักมาไว้เรียบร้อยแล้วครับลักค่ำแหนงเนาะครับเนาะสี่เสา พี่น้อง บ่ต้องไปหาพยายามจันแล้วมันสิโดนหาเพิ่นมาคล้องพี่น้องเดี๋ยวบ่าวแอสิสะนำเรือ คัด อันเรือไว้ก่อน คัดขี้ตมขัดตะไคร่ออกก่อนเนาะครับเนาะพี่น้อง มาก็จะได้ยกขึ้นง่ายๆโลด เลาะแปลงจันบัดนี้พี่น้องเอาเรือขึ้นแล้วแล้วโอ้เจ็บเอวเบิดเลยพี่น้อง ดึกอยู่ผู้เดียวพอดีเบาน้อยไปเมืองเลย ลุงใหญ่ก็ สงสัยฉลองปีใหม่ไว้พี่น้อง เพิ่นเอิ้นหยังเนาะพี่น้องเงินเดือนออก <laughs> เพิ่นไปกดเงิน อ๋อ โอ้ย นี่แล้วบวงหนูบ่าวแอจะมาหาใส่จังซี่ล่ะพี่น้องเบิ่งดูนี่ จักสิเที่ยวทางใดแน่เด้นี่ก็ได้ บ่คือทางสารคามเลยพี่น้อง มีแต่ปลาเล่า อันนี้คันเทบ่มีแต่คันเทนาแต่พี่น้องมีแต่ปลาจังซี่แหละนี่ เดี๋ยวสิเอามาลองใส่เบิ่งเนาะพี่น้อง หาหมานให้ มีห้อยขวดอยู่พี่น้องลงมาอยู่ ลงมากินน้ำ กินน้ำกินในเพิ่น ใส่ถิ่มไว้เลยแล้วพี่น้องบ่ได้กู้บ่ได้ย้ายแล้ว 2-3 มื้อพุ่นแล้ว ลงมาขวดอยู่ แต่ทางบ่มีแล้ว <laughs> เสียบไปซั่นแล้วเนาะพี่น้องมันหอมไม้หอมตอกไปซั่นนะหอม หญ้าเล่าโอ้ ปีนลงงองแงงๆอยู่พี่น้อง หลังนี้บ่เอเล่หมู่พี่น้อง แต่ว่าลั่นย่ำได้บุ เมื่อย ไม่ยังหมดพี่น้องโอ้ยโอ้ยเด้ เมื่อยล่ะแบกเรือขึ้น แหนงขึ้นห่าง โอ้ยเจ้าลันบ่ล่ะลันมีป่าบ่ เจ้าลันตั้งแต่สิได้ อ้าวถูกพี่น้องตะไคร่จับ เป็นไงพ่อแห้งโอ้ยมีปลาอยู่พี่น้อง เอา ฟังว่าเถอะพี่น้องโอ้สองตัวอีกต่างหากโอ้ย เอาละพี่น้องได้ต้มแล้ว โอ้ย ปลานิ่นพี่น้องปลานิ่น คูนึงเลย โอ้นะ ใช่ละ สองตัวพี่น้องสองตัว ได้ต้มแล้ว โอ้ยหมานอยู่ตัวนี้หมานให้อยู่ตัวนี้ โอ้ยพี่น้อง หมานให้อยู่ หลายก็ได้ พี่น้องวันนี้ ไปต้มฮ้อนๆกิน แดดก็ฮ้อนได้เช้ามากพี่น้องเอ้ย ใครแต่มาแต่เช้าจังไดก็นี่ก็แห้งแล้วครับสองสามมื้อ แห้งแล้วก็บ่าวแอก็สิกวดกองไว้คือซั่นล่ะก็สิสุมไม้ยาวๆนี่ก็สิขุดเป็นนานพักพี่น้อง มื้ออื่น นี่ก็จะมีเวลาบ่เพราะว่าสิลง ไปเอาตุ้มกุ้งครับไปเบิ่งตุ้มกุ้งกับเบ็ดนะครับเนาะ มาพี่น้องบาดเนี่ยน้ำเดือดเต็มที่แล้ว บ่าวแอก็หิวแล้วพี่น้อง ข่าตะไคร้ หัวหอมพี่น้อง ต้มใส่มะกอกดอกพี่น้องมื้อนี้มะกอกเป็นส้ม จากสองหน่วยนะครับเนาะ นะพี่น้อง ลงเลย มาได้หม้อน้อยหนึงคือกันแล้วครับสองตัวก็ได้ รอน้ำเดือดจากหน่อยพี่น้อง เดือดได้ที่แล้วพี่น้องสุกแล้ว บ่แอผงชูรสใส่กัน โอ้น้ำจากหน่อยไปแล้ววะนี่พี่น้อง สดแล้วก็สิบ่แห้งบ่เนาะ เป็นได้รสชาติดอกพี่น้องเอ้ย ว้า สุดยอดพี่น้องเอ้า ใบกะเพราลงเป็นหอม เพิ่มน้ำปลาอีกจักหน่อย หวานเบิดๆมะกอกพี่น้อง เรียบร้อยพี่น้องมาเด้อครับ กินข้าวนำบ่าวแอเด้อมื้อนี้ พร้อมแล้วพี่น้อง จวด ดู เต็มถ้วยพอดีบ่นี้พี่น้องเดี๋ยวบ่าวแอตักก่อนโอ้ ถ้วยน้อยโพดพี่น้องอ่ะ สองหัวนี่ก็สุดยอดแล้วพี่น้อง โอ้น้ำหน่อยอีดีแล้วบ่าวแอว่า มาครับกินข้าวกับบ่าวแอครับต้มยำปลานิ่นถึกจันพี่น้องใส่ใบโหระพา พริกป่น นี่ผัดเผ็ด หนู มาจากสารคามพี่น้อง มื้อนี้กินกับข้าวเจ้าพี่น้อง มาครับผมพี่น้องสุผู้สุคนครับผม พี่น้องกินนำกัน โอ้หล่าเมื่อยเบาแยก็ได้พี่น้อง พอเอาเลือกขึ้นได้ โอ้ สุดยอดสุดยอดพี่น้อง พี่น้องเนี่ยได้ยังกินมาเด้อพี่น้องเด้อ ตอนบ่ายๆ อยากไปหาหนูกับปานนั้นพี่น้องแต่ว่าบ่ได้ไปดอกเพราะว่าบ่แอที่หนึ่งห้ำไว้มื้ออื่น ไปเบิ่งตุ้มกุ้งครับผม แม่น้องไผ่เพิ่นพุ่นล่ะครับ เลือกตั้งอบต.แล้วเพิ่นสินำมา ก็สิได้ขึ้นมะขามวะพี่น้อง ขามสีทองสุกแล้วแต่ว่ามัน ฝนมันหลาเนาะเมืองเลยปีนี้ฝนดีพี่น้องมันเลยเป็นอัน บ้านผมเอิ้นขี้แมวเนาะแต่ว่าภาษาไทยเฮาเอิ้นหยังเชื้อราบ่พี่น้อง <laughs> ประมาณนั้นครับ แม่น้องไผ่มาพุ่นล่ะพี่น้อง จังค่อยสิได้ ขึ้นมะขาม เหมียวนี่เลียนเรียนอยู่ท่านดีใจ <laughs> เนาะเอาจังไดครับขอบคุณพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนครับผมทางไกลๆเนาะครับน้องเนาะโชคดีปีใหม่นำกันเด้อพี่น้องสุผู้สุคนเนาะครับเนาะสวัสดีปีใหม่ พี่น้องเฮา สุขสำบายดีครับผมโชคลาภสุผู้สุคนครับผม สวัสดีครับ